นิทานก่อนนอน เจ้าหญิงพริมากับเสียงหัวเราะที่หายไป อาณาจักรกาเวลา อันเงียบสงบ มีเจ้าหญิงน้อยนามว่าพริมา เธอขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงที่หัวเราะเก่งที่สุดในแผ่นดิน เสียงหัวเราะของเธอนั้นสดใสราวกับระฆังแก้ว และเมื่อใดที่เธอหัวเราะ ดอกไม้ก็จะบาน ผีเสื้อก็จะเต้นรำ และทุกคนในวังก็จะมีความสุข เจ้าหญิงพริมาไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหญิงที่งดงามและขี้เล่นเท่านั้น แต่เธอยังเป็นคนที่ใส่ใจและมีเมตตา ไม่ว่าใครจะเศร้าหรือเหงา เธอจะเดินไปหายิ้มกว้าง แล้วเล่าเรื่องขำๆ จนทุกคนหัวเราะน้ำตาไหล แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกแปลกไป เธอลองหัวเราะออกมาเหมือนทุกวัน แต่เสียงหัวเราะไม่ออกเลย มีเพียงลมหายใจเบาๆ เท่านั้น เอ๊ะ ทำไมเสียงหัวเราะของข้าหายไป เจ้าหญิงพูดเบาๆ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่ววัง ทุกคนตกใจ ดอกไม้ไม่บาน ผีเสื้อไม่มา นกไม่ร้อง และแม้แต่พระอาทิตย์ยังดูหม่นลงกว่าเดิม ราชากับราชินีสั่งให้นักเวทหลวงมาช่วยตรวจดู เขาพลิกตำราหนาเตอะแล้วสั่นหัว เสียงหัวเราะของเจ้าหญิงน่าจะถูกขังไว้โดยเวทมนต์บางอย่าง ต้องตามหาตลกราตรีเท่านั้น เขาถือกุญแจไขใจให้หัวเราะได้อีกครั้ง เมื่อเจ้าหญิงพริมาได้ยิน เธอก็ตัดสินใจว่าจะไม่รอให้คนอื่นช่วย เธอจะออกเดินทางตามหาตลกราตรีด้วยตัวเอง เจ้าหญิงพริมาเปลี่ยนชุดเจ้าหญิงเป็นชุดคลุมเดินทาง สวมรองเท้าหนังนุ่มๆ พกขนมปัง แครอท น้ำเปล่า และแผนที่ แล้วออกจากปราสาทยามเช้ามืด เธอเดินผ่านป่าร้องเพลงเงียบๆ เจอฝูงนกที่ไม่กล้าร้องเพลง เธอจึงนั่งเล่านิทานให้พวกมันฟัง แม้เธอจะไม่หัวเราะได้ แต่นกตัวน้อยๆ กลับเริ่มร้องจิบจิบอย่างมีความหวัง จากนั้นเธอเดินเข้าสู่หมู่บ้านน้ำตาล ที่บ้านทุกหลังทำจากขนมเด็กๆ หน้าตาเศร้าเพราะขนมในหมู่บ้านกลายเป็นรสขมไปหมด เจ้าหญิงพริมาจึงช่วยพวกเขาแก้ปัญหาโดยใช้เคล็ดลับจากตำราเก่าของราชครัว เมื่อขนมกลับมาหวาน เด็กๆ หัวเราะ เจ้าหญิงยิ้ม แต่เสียงหัวเราะของเธอก็ยังไม่กลับมา ระหว่างเดินทาง เจ้าหญิงได้พบกับสัตว์แปลกตัวเล็กตัวเล็กชื่อว่าโพโก้ มันเป็นกระต่ายสีฟ้าที่พูดได้ เจ้าคือเจ้าหญิงพริมาใช่ไหม ข้ารอฟังเจ้าหัวเราะมาตั้งแต่เกิดเลยนะ โพโก้พูดพลางกระโดดไปรอบๆ แต่ข้าหัวเราะไม่ได้อีกแล้ว เจ้าหญิงพูดเสียงเบา โพโก้มองเธอแล้วกล่าว งั้นไปกับข้า ข้ารู้จักทางไปยังหุบเขาหัวเราะที่ซ่อนของตลกราตรี พวกเขาเดินทางผ่านทะเลหมอก หุบเหว และภูเขาเสียงสะท้อน ระหว่างทาง พวกเขาได้ช่วยหมีตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในพุ่มไม้ และช่วยแมวหลงทางหาทางกลับบ้าน ทุกครั้งที่พวกเขาช่วยเหลือกัน เสียงหัวเราะของสัตว์ต่างๆ ก็ดังก้องไปทั่ว แม้แต่ฟ้าก็สดใสขึ้น ในที่สุด พวกเขาก็เดินทางไปถึงหุบเขาหัวเราะ สถานที่ที่ไม่มีใครเข้าได้ถ้าไม่เคยยิ้มจากใจ โพโก้ยิ้มแล้วพูด เจ้าเข้าก่อนได้เลย ข้าเชื่อว่าเจ้าพร้อมแล้ว เมื่อเจ้าหญิงพริมาก้าวเข้าสู่หุบเขา ก็มีเงาหนึ่งปรากฏขึ้น ชายชราในชุดตลก หน้าตาเปื้อนรอยยิ้ม เขาคือตลกราตรี เจ้ามาหาข้าเพื่อขอเสียงหัวเราะคืนงั้นหรือ เขาถามเบาๆ เจ้าหญิงพยักหน้า เจ้าเดินทางมาด้วยใจแท้ ช่วยเหลือผู้อื่นตลอดทาง นั่นแหละคือหัวใจของเสียงหัวเราะ ไม่ใช่เวทมนต์เลยสักนิดเดียว ตลกราตรีเพียงดีดนิ้วเบาๆ ทันใดนั้น เจ้าหญิงก็หัวเราะออกมาเบาๆ แล้วเสียงหัวเราะก็ไหลออกมามากขึ้นมากขึ้น ดอกไม้รอบหุบเขาบานสะพรั่ง สัตว์ต่างๆ เต้นรำ และโพโก้กระโดดรอบตัวเธอด้วยความดีใจ เมื่อกลับถึงวัง อาณาจักรกลับมาสดใสเหมือนเดิม ราชา ราชินา และทุกคนในเมืองพากันดีใจ เจ้าหญิงพริมาไม่ใช่แค่เจ้าหญิงผู้มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป แต่เธอเป็นเจ้าหญิงผู้เข้าใจว่า เสียงหัวเราะที่แท้จริง มาจากใจที่แบ่งปันและกล้าที่จะเดินทางผ่านความเงียบเหงา และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกค่ำคืนเมื่อเจ้าหญิงหัวเราะ ดอกไม้ก็จะบานอ ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่เพราะความสุขจริงๆจากใจเธอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Story Ai สาม ดี ด้วยนะคะ